เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาขอเริ่มต้นด้วยคำเตือนใจ อย่าจมอยู่กับความสุขในอดีต จนมองข้ามความงดงามของปัจจุบันและอนาคต เพราะชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ในทางพระพุทธศาสนา การยึดติดกับความสุขในอดีตนั้น เปรียบเสมือนการที่เราแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่าทำให้เราเหนื่อยล้า และไม่สามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างคล่องแคล่ว หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง ก็คือเรื่องของอุปาทาน ซึ่งหมายถึงความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นตัวเรา ของเรา หรือเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเรายึดติดกับความสุขในอดีต เราก็มักจะเปรียบเทียบปัจจุบันกับอดีต และเมื่อพบว่าปัจจุบันไม่ดีเท่าอดีต เราก็จะเกิดความทุกข์ ความไม่พอใจ และความสิ้นหวัง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากอุปาทานที่เราสร้างขึ้นเอง พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่านได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ หลวงปู่ดุลอตุโลเคยกล่าวไว้ว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลที่เกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตที่ไม่ส่งออกนอกเป็นมรรค ผลที่เกิดจากจิตที่ไม่ส่งออกนอกเป็นนิโรธ คำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่าการที่เราวิ่งตามหาความสุขจากภายนอก เช่น ความสุขในอดีตเป็นเหตุแห่งทุกข์ แต่ถ้าเราหันกลับมาพิจารณาจิตใจของตนเอง ไม่ยึดติดกับสิ่งใด เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การยึดติดกับอดีตยิ่งเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตและการพัฒนาตนเอง เราต้องยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป การที่เราเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป จะช่วยให้เราก้าวข้ามความทุกข์และความผิดหวัง และพบกับความสุขที่แท้จริงได้ วิธีที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความยึดติดในอดีตก็คือ การเจริญสติ การฝึกสติจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะไม่จมอยู่กับความทรงจำในอดีต หรือความกังวลในอนาคต เมื่อเรามีสติเราจะเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางความยึดติดเหล่านั้นได้ ขอให้ญาติโยมลองพิจารณาดูว่า เรากำลังยึดติดกับความสุขในอดีตในเรื่องใดบ้าง และลองฝึกปล่อยวางความยึดติดนั้นทีละเล็กทีละน้อย เริ่มจากการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง และมองหาความสุขในปัจจุบันขณะ เมื่อเราทำได้เช่นนี้ ชีวิตของเราก็จะเบาขึ้น มีความสุขมากขึ้น และสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง อาตมาขอสรุปว่าการยึดติดกับความสุขในอดีตเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตและความสุขในปัจจุบัน เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความยึดติดเหล่านั้นและหันมามองหาความสุขในปัจจุบันขณะโดยการเจริญสติและยอมรับความจริงของชีวิต เจริญพร แล้วท่านทั้งหลายล่ะมีวิธีการจัดการกับความทรงจำในอดีตอย่างไรบ้าง เจริญพรญาติโยม วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล เรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่จมอยู่กับความทรงจำอันหอมหวาน จนลืมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า คุณเคยไหมโยม ที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงหนึ่งนั้นดีเหลือเกิน ดีจนไม่อยากให้มันผ่านพ้นไป แล้วพอเวลาผ่านไป เราก็ยังคงหวนคิดถึงแต่ช่วงเวลานั้น จนลืมไปว่าปัจจุบันก็มีสิ่งดีๆรอเราอยู่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้เมืองสาวัตถี มีชายหนุ่มชื่อว่าปาลิตะ อายุราว 30 ปี ปาลิตะเป็นชาวนาที่มีฐานะค่อนข้างดี มีที่ดินทำกินพอสมควร และมีภรรยาที่รักใคร่กันมาก ชื่อว่านันทา ทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ก็มีความสุขตามอัตภาพ ชีวิตของปาลิตะเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่น หากแต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อนันทาภรรยาของเขาป่วยหนักด้วยโรคประหลาด แม้จะพยายามรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายนางก็จากเขาไปอย่างไม่มีวันกลับ การจากไปของนันทาสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้ปาลิตะอย่างมาก เขาแทบไม่เป็นอันกินอันนอน เอาแต่หมกตัวอยู่กับความทรงจำเก่าๆที่มีร่วมกัน มองไปทางไหนก็เห็นแต่นันทา มองเข้าของเครื่องใช้ก็ยิ่งคิดถึงภรรยาที่จากไป ปาลิตะไม่ยอมทำอะไร ไม่ยอมไปทำไร่ทำนา ปล่อยให้ทุกอย่างทรุดโทรมลง เขาเอาแต่คิดว่าเมื่อก่อนเรามีความสุขขนาดไหน ทำไมตอนนี้ถึงเหลือแต่ความทุกข์ ปาริตะจมอยู่กับความสุขในอดีต จนไม่ยอมรับความจริงว่านันทาได้จากไปแล้ว และชีวิตของเขาก็ต้องดำเนินต่อไป เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องต่างพากันมาปลอบโยน แต่ปาริตะก็ไม่ฟังใคร เขาคิดว่าไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระภิกษุรูปหนึ่งผ่านมายังหมู่บ้าน พระภิกษุรูปนั้นได้ทราบเรื่องราวของปาริตะ จึงเดินทางไปพบเขาที่บ้าน เมื่อเห็นสภาพของปาริตะ พระภิกษุรูปนั้นก็รู้ทันทีว่าชายหนุ่มผู้นี้กำลังจมอยู่กับความทุกข์อย่างแสนสาหัส พระภิกษุรูปนั้นได้กล่าวกับปาลิตะว่า ดูก่อนปาลิตะ ความสุขและความทุกข์นั้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นธรรมดาของโลก ไม่มีใครสามารถหลีกหนีพ้นได้ การยึดติดกับความสุขในอดีต ก็เหมือนกับเอามือไปกอบทราย ทรายก็จะร่วงหล่นจากมือไปจนหมดสิ้น มีแต่จะทำให้เราเจ็บปวดเปล่าๆ จงปล่อยวางความทรงจำที่เจ็บปวด แล้วมองไปข้างหน้า ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป
ปาริตะฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในจิตใจ เขาเริ่มคิดได้ว่าการจมอยู่กับความทุกข์ไม่ได้ทำให้นันทากลับมา แต่กลับทำให้ชีวิตของเขาแย่ลงไปทุกที เขาเริ่มทำใจยอมรับความจริง และเริ่มกลับมาทำไร่ทำนาอีกครั้ง แม้ความเศร้ายังคงอยู่ แต่เขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ปาริตะเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การยึดติดกับอดีต แต่อยู่ที่การทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องราวของปาริตะสอนให้เรารู้ว่าการยึดติดกับความสุขในอดีตนั้น ไม่ต่างอะไรกับการล่ามโซ่ตรวนตัวเองไว้กับความทุกข์ จงปล่อยวางอดีต มองไปข้างหน้า และสร้างปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่ แล้วคุณล่ะ คุณจะทำอย่างไร ถ้าอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับปาริตะ
วันนี้อาตมาจะขอนำเสนอเรื่องราวที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือการยึดติดกับความสุขในอดีต จนไม่ยอมก้าวต่อไปข้างหน้า หากเราพลาดปล่อยใจให้จมอยู่กับความสุขเก่าๆแล้ว ชีวิตเราจะเป็นเช่นไร ในทางพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกได้ชี้ให้เห็นถึงกลไกการทำงานของจิตใจเมื่อใดที่เราจมอยู่กับความสุขในอดีต มันเริ่มจากการที่อายตนะหกของเราไปสัมผัสกับความทรงจำนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียงหรือกลิ่น แล้วเกิดเป็นเวทนา คือความรู้สึกสุขใจ จากนั้นก็จะเกิดตัณหา คือความอยากที่จะกลับไปมีความสุขแบบนั้นอีก เมื่อตัณหาเกิดขึ้น ก็จะทำให้เราเกิดอุปาทาน คือความยึดมั่นว่าความสุขแบบนั้นดีที่สุด เราต้องได้มันกลับมา เมื่อยึดมั่นแล้ว จิตก็จะเกิดภพเกิดชาติ คือการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความทรงจำเดิมๆ ไม่ยอมออกมาเผชิญกับปัจจุบัน โทษของการที่จิตผูกติดกับความสุขในอดีตนั้นมีมากมายนักโยม ประการแรกคือความทุกข์ใจในปัจจุบัน เพราะเรามัวแต่เปรียบเทียบความสุขในอดีตกับความจริงที่อยู่ตรงหน้า ทำให้รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไป ประการที่สองคือการพลาดโอกาสดีๆในชีวิต เพราะมัวแต่จมอยู่กับอดีตไม่ยอมเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆและสุดท้ายคือการสูญเสียศักยภาพของตนเอง เพราะเราไม่ยอมเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ก้าวไปข้างหน้า แล้วเราจะทำอย่างไรให้จิตของเราดีขึ้น เพื่อที่จะอยู่กับปัจจุบันและก้าวต่อไปได้อย่างมีความสุข สิ่งสำคัญคือการเจริญสติและการปลูกปัญญาโยม ให้เรามีสติรู้ทันจิตของตัวเองว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่เมื่อเราเห็นว่าจิตเริ่มปรุงแต่งถึงความสุขในอดีต ก็ให้เรารีบแก้ไขด้วยการหันกลับมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่า อดีตก็คืออดีต มันผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้
สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากอดีตและใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า วิธีแก้ปัญหาที่เกิดกับจิตของเราจึงอยู่ที่การปล่อยวางและการให้อภัย พระพุทธองค์สอนให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่ง เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเราปล่อยวางได้ เราก็จะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบสุข และเมื่อเราให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้ เราก็จะสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขความสงบในชีวิต อย่าได้ประมาทกับการยึดติดกับอดีตเลยโยม ขอให้ทุกคนมีสติปัญญา รู้เท่าทันจิตของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกขณะ แล้วความสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นในใจของโยมทุกคน อาตมาขอเจริญพร สาธุ อย่าลืมติดตามช่องลิงเฝ้าวัดเพื่อรับฟังข้อคิดดีๆ ต่อไป สาธุ